จะมาทดสอบว่าเสียงที่ได้ยินจากแคมรี่ทุกคนจะเรียกว่าฮืดอืดหรือวืดเดี๋ยวไปดูกันค่ะ พี่หนู เสียงที่ได้ยินจากแคมรี่เมื่อกี้ถ้าเป็นพี่หนูจะบอกช่าง พี่หนูจะบอกว่าอะไร เสียงอะไร
เสียงมันดังอืดอืดอืดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปดูคนต่อไปค่ะ เสียงที่คันแคมรี่อะช่าง ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจะไปบอกช่าง สมมุติว่าเมฆเป็นลูกค้าแล้วกันไปบอกช่างอะเมฆจะบอกว่าอะไร เสียงมันดังฮืดวืดหรืออืดหรืออึดอะไรไง
อืด
เนี่ยปวดขี้มันอ่ะ
โอ้โห เสียง
ให้มันเหมือนหน่อยสิ
อ่ะแล้วถ้าเป็นอี้อี้จะบอกว่าอะไร
อืดอืด
และเดี๋ยวเราไปดูเสียงนะคะ ที่มันเกิดจากอาการจริง ๆ กันค่ะ
เนี่ยพอเหยียบเบรกนะฮะ
และถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะบอกว่าเป็นเสียงอะไรคะ